สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้นะครับเราอยู่กับกับหัวอันนี้ครับ SurArms TT 33 Black นะครับ กล่องครับเพื่อนๆครับสำคัญอยู่ที่กล่อง SurArms สวยงามมากครับ กล่องพลาสติกนะ ขนาดเล็กกระทัดรัด แถมกล่องพลาสติกมา 1 กล่องนะครับ ตัวปืนก็มีรายละเอียดบอกอย่างครบถ้วนนะครับ Made in ตุรกี ตัวนี้เป็นโควต้านำเข้าจากกรมการปกครองนะครับ โควต้าเป็นโควต้ารอบปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ บริษัทนำเข้านะนำเข้ามาและเสียภาษีผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรมาอย่างถูกต้อง เขาคือปืน นะครับรูปดาวครับสตารินครับ หรือรูป โลโก้ TT 33 โตกาเลฟ โอเคครับ ปืนโตกาเลฟนะครับ เป็นปืนที่สร้างชื่อให้กับ สหภาพโซเวียต มาก ๆ เลยนะครับ ในยุคสงครามเย็นนะครับ <laughs> โตกาเลฟนี่ถูกผลิตมากกว่า 600,000 กระบอกนะครับ เป็นปืนที่ผ่านสงครามมาอย่างยาวนานสำหรับประวัติเบื้องต้นนะ ใครอยากรู้ประวัติแบบ ครบถ้วนของรายละเอียดปืนรุ่นนี้ไปดูได้ใน YouTube นะครับ หลาย ๆ ช่องก็ทำคลิปอยู่ แล้วก็สำหรับปืน blank gun วันนี้เพื่อนๆครับ สำหรับสายสะสมไม่ควรพลาด น่าจะเก็บไว้อีกสักกระบอกนะครับสำหรับคนที่มีสะสม ตัวปืนนะครับผลิตจากวัสดุอลลอยนะครับ หรือว่าอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองนะไม่ใช่เหล็กทั้งหมดนะครับ มีเหล็กเป็นบางส่วน นี่คือปืน blank firing gun หรือปืน blank gun ในรหัสรุ่น SurArms T 33นะครับ TT 33โตกาเลฟ แมกกาซีน1แมกกาซีนบรรจุอยู่ 7 นัดนะครับ เป็นแมกกาซีนแถวเดี่ยวเนาะ แล้วก็ตัวปืนมีระบบค้างสไลด์เวลาลูกหมดนะครับ สามารถถอดคันค้างสไลด์ ถอดกิ๊บถอดอุปกรณ์พวกนี้ออกมาได้ด้วยมือเปล่านะครับ วิธีการถอดอย่างละเอียดนะถ้าผมทำมันจะยาวมากสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถไปดูวิธีการถอด นะครับ ภายในเพื่อล้างทำความสะอาดหรือถอดเล่นได้ในช่องของบีบีกันอุบลฝากร้านพี่โอด้วยนะครับพี่โอก็เป็นพี่ชายที่แสนดีของเราพี่โอทำคลิปวิดีโอไว้ดีมากนะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับแกะยังไงถอดยังไงล้างทำความสะอาดแบบไหนลองไปดูได้ในคลิปนั้น แต่คลิปนี้ผมอย่างที่บอกครับ ผมอยู่ที่สาขาเชียงใหม่และสาขาเชียงใหม่ผมไม่สามารถใช้เสียงได้ เพราะว่าร้านเราตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านเล็ก ๆ แล้วก็ที่นี่ผมก็ค่อนข้างเกรงใจข้างบ้านเนาะเพราะบ้านมันติดๆกันนะครับ ดังนั้น ใครที่มาซื้อปืน blank gun ที่หน้าร้านจังหวัดเชียงใหม่ของเราณเวลานี้ นะครับ ก็ ต้องขออภัยที่เราไม่สามารถจะยิงทดสอบหรือลองปืนให้ท่านได้นะครับ ลองปืนให้ท่านได้ก็ท่านซื้อแล้วท่านก็ออกไปยิงเองที่สนามข้างนอกนะครับ หรือว่าไปยิงเองตามบ้านตามสวน ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้คลิปนี้ไหนๆก็ เป็นรีวิวแนะนำร้านที่เชียงใหม่แล้ว เราก็ มาแนะนำโดยวิธีการเล่นใส่ลูกกระสุนแล้วก็คัดปลอกเล่นดูเนาะก็ให้เห็นรูปร่างหน้าตาของตัวปืน ภายในลำกล้องตัวปืนก็จะมีเหล็กก้านถักอยู่นะครับแล้วก็มีจุกเพิ่มแรงดันไอ้จุกสีเงินด้านหน้านี้เพื่อนๆอย่าไปขันออกนะถ้าขันออกปืนจะไม่คัดปลอกนะครับ ปืนก็ถือว่าเป็นปืนออกสไตล์สะสมเนาะแต่สามารถใช้งานได้จริง นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอยิงทดสอบ ในเรื่องของเสียงและแสงประกายไฟ เดี๋ยวเราไปทำคลิปที่จังหวัดลำปางในร้านของเราที่ลำปางอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะแต่วันนี้ผมมาแนะนำให้ท่านได้เห็นหน้าท่าตากันโปรโมชั่นวันนี้เพื่อนๆเอาไปครับ มีน้อยนะครับปืนแต่มีนะมีนิดนึงนะครับ 7,900 บาทเพื่อนๆเอาไปเลย 7,900 บาทแถมลูก1กล่องครับ ลูก1กล่องมี50นัด อุ้ย แรงไปแรงไป ลูก1กล่องมี50นัดนะครับเราจะแถมเป็นลูกอุกุซานปกติแล้วกล่องละ 1,200 บาทนะครับวันนี้เอาไปเลยนะพร้อมปืนในราคา 7,900 บาทแถมลูก1กล่อง50นัด ปืนแบงกันคือปืนอะไรนะปืนที่ใช้ใน การถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแล้วก็แสดงหนัง ใช้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนใช้ยิงเพื่อสันทนาการนะครับ เวลาท่านซื้อแล้วท่านสามารถเอาไปจดแจ้งเป็นสิ่งเทียมอาวุธได้ตามภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนที่ท่านอยู่นะครับ เวลาท่านมาซื้อที่ร้านรบกวนยืนยันตัวตนด้วยการถือบัตรประชาชนมาด้วยนะครับถือบัตรประชาชนมาด้วยแล้วก็ ทางผู้ขายจะทำการจดหมายเลขตัวปืน serial number นะครับผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนของ ผู้ซื้อนะครับผู้ครอบครอง และทุกๆวันที่ 5 ของเดือนทางร้านจะนำส่งหมายเลขปืนกับหมายเลขบัตรประชาชนของผู้ซื้อไปยังนายทะเบียนประจำจังหวัดหรือนายอำเภอนะครับประจำท้องที่ที่ร้านตั้งอยู่นะครับทุกร้านในประเทศไทยตอนนี้ก็จะใช้มาตรการเดียวกันเพราะว่าประกาศ มีคำสั่งประกาศมาที่จากกรมการปกครองถ่ายทอดมายังจังหวัดและถ่ายทอดมายังทุกๆร้านนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆเชื่อใจได้เลยว่าปืน blank gun ทุกกระบอกที่ออกจากร้านที่มีใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธอย่างถูกต้องเป็นปืน blank gun 100% นะครับนำเข้ามาเสียภาษีทุกอย่างทุกกระบวนการอย่างถูกต้องซื้อแล้วท่านสามารถเอาไปจดแจ้งเป็นสิ่งเทียมอาวุธได้ ตามภูมิลำเนาที่ท่านถือครองอยู่นะครับเอาง่ายๆว่าตามทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนที่ท่านอยู่นั่นเองนะครับ หรือว่าสามารถทำออนไลน์ก็ได้นะครับในแอปไทย ID นะนำหมายเลขปืนกับภาพถ่ายของปืนซ้ายขวา ในลำกล้องนะครับด้านบนด้านล่าง นะส่งไปในแอปแล้วก็ทำการจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธนะครับในแอปไทย ID ได้นะโอเค ปืนเป็นระบบ ซิงเกิลนะครับ ประมาณนี้ มันต้องนี่ผมชักเบาไปนะมันต้องชักแรงนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวมันป้อนเขาเรียกว่า feed ลูก feed ลูก คือถ้ายิงมันจะมีแรงดัน อย่างนี้ครับ คือมือมันลื่นผมขออนุญาตจับอย่างนี้นะแบบนี้นะผมจะให้เห็นการคัดปลอกของลูกปืนนะ เนี่ย ถ้ายิงแรงแล้วมันมีแรงถ้าเราดึงช้ามันจะเป็นอย่างนี้ ดึงช้ามันจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นคือเวลาดึง ต้องชักเร็วๆนิดนึงนะครับชักเร็วๆ เนี่ยชักแล้วก็ปล่อย ประมาณนี้นะแต่ต้องขออภัยวันนี้ผม ในเนี่ยผมไม่สามารถยิงทดสอบให้ชม ได้จริงๆปืนเพิ่งมาใหม่แล้วก็ เราอยากจะมาแนะนำร้านที่เชียงใหม่เราก็เลยมาถ่ายคลิปดูแบบแนะนำนะ มันต้องท่านี้ อย่างนี้นะครับประมาณนี้โอ้ยอยากยิงจริงๆเดี๋ยวกลับไปถ่ายรีวิวที่ลำปางก็แล้วกันเนาะปืนรุ่นนี้ เราจะยิงทดสอบให้ท่านชมจากคลิปวิดีโอที่สาขาลำปางก็แล้วกันนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาเชียงใหม่ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะแต่วันนี้ก็ ไหนๆมาที่เชียงใหม่แล้วก็ให้โปรโมชั่นไปเลย 7,900 บาทแถมลูกหนึ่งกล่องแล้วก็ได้กล่องพลาสติกอีกหนึ่งใบจากโรงงาน SurArms นะครับ เชียงใหม่ร้านเราจะ ตอนนี้ผมถ่ายคลิปกลางคืนนะร้านเราจะเปิดช่วง 10 โมงถึง 6 โมงเย็น วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับจะหยุดวันจันทร์นะครับจะหยุดวันจันทร์โอเคครับวันนี้คลิปนี้ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ตามชมกันจนจบครับ สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอและทักข้อความเข้ามาได้ว่าเอาปืนรุ่นนี้นะครับ 7,900 แถมลูก1กล่องวันนี้ช่างยนต์ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ